ครับกับสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับจากทางช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับสาระความรู้นะให้กับพี่น้องนักสะสมนะครับแล้วก็มาประกาศรับซื้อเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นก็ขอฝากพี่น้องนักสะสมนะทุกท่านนะกรุณาดูคลิปกันให้จบนะครับ แล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ก็ขอฝากช่อง รุ่งเรือง Channel ด้วยนะครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับรุ่งเรือง Channel 2513นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเป็นช่องใหม่นะครับช่องนี้ทำมาเพื่อ นะครับ เอาไว้ support พี่น้องนักสะสมนะครับที่มีเหรียญแปลกเหรียญตลกเหรียญหายากเหรียญยอดนิยมนะครับ นะ ไม่มีช่องทางนะครับที่จะขายนะครับ นะ ส่งเข้ามานะครับส่งเข้ามานะครับเรา จะฝากเราลงคลิปขายให้นะครับ เข้ามาดู รายการที่ยังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ มี EP 140 นะครับ 41 นะครับ142 143 และ 144 นะครับรายการที่ยังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ ช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงที่ให้ความรู้กับพี่น้องนักสะสมนะครับ นะ เกี่ยวกับเหรียญหนวดนะครับเหรียญหนวดเหรียญรัชกาลที่5นะครับ ช้างสามเศียรนะครับ ลักษณะเหรียญแท้เป็นอย่างไรนะครับเราจะมาบอกจุดตายนะครับ ให้พี่น้องนักสะสมได้เรียนรู้กันนะครับ นี่คือเหรียญ รัชกาลที่5นะครับ หรือเรียกกันว่าเหรียญช้างสามเศียรนะครับ การสังเกตนะครับสังเกตง่ายๆนะครับ ในวงกลมนะครับ ที่ไหล่พระองค์ท่านนะครับด้านขวามือนะครับด้านขวามือนะครับ จะมีภาษาอังกฤษนะครับเขียนว่า นะฮะเขียนว่าอะไรรู้ไหมครับ อาปาต้านะครับอาปาต้านะครับ อยู่ที่ไหล่ขวามือนะครับ แล้วก็ตัวอักษรนะครับสังเกตนะครับตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ นะฮะ จะต้องคมชัดนะครับแต่ต้องคมชัดนะครับ ในร่องของตัว A นะครับ หรือในร่องของตัว P นะครับ จะเป็นหลุมนะฮะลึกชัดเจนนะครับ ไม่ตื้นนะครับเนี่ยคือการสังเกตง่ายๆนะครับ นะ แล้วตามซอกเหรียญนะครับตามซอกนะฮะตามซอก หลังต้นคอนะครับ นะ ใต้คางนะครับซอกเล็กๆนะครับสังเกตซอกเล็กๆนะครับเป็นหลักนะครับ การสังเกตว่าเหรียญนี้ เก๊แท้หรือไม่นะครับ ต้องมีเส้นสายฝนนะครับ เป็นแนวตรงลงมานะครับ นะที่พื้นเหรียญนะครับ ด้านหลังก็เช่นกันนะครับ ด้านหลังก็สังเกตง่ายๆเหมือนกันนะครับ นะตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือต้องคมชัดนะครับคมชัด นะครับ ไม่เบลอนะครับ พื้นผิวเหรียญนะครับ ตามซอกนะครับตามซอก จะมีเส้นสายฝนนะครับบนพื้นเหรียญนะครับ นะลงมาเป็นแนวดิ่งนะครับ นะลงมาเป็นแนวดิ่งนะครับ ทำไมให้สังเกตแบบนี้นะครับเผื่อเหรียญสึกนะครับผ่านจากการใช้งานนะครับตามซอกก็ยังมีร่องรอยหลงเหลืออยู่นะครับ นี่คือลักษณะนะครับ การสังเกตนะครับการสังเกต ดูเหรียญแท้นะครับเกี่ยวกับเหรียญช้างสามเศียรนะครับ หนึ่งนะครับ ภาษาอังกฤษที่ไหล่ขวามือของพระองค์ท่านนะครับ นะคำว่า อปาต้านะครับ ต้องชัดเจนนะครับ ต้องชัดเจนนะครับ ตัวอักษรภาษาอังกฤษนั้นนะจะไม่ขาดหายนะครับจะไม่เบลอนะครับ ในร่องของตัวอักษรนะครับ นะ ก็จะเป็นหลุมนะชัดเจนนะครับไม่ตื้นนะครับ เห็นไหมครับสังเกตนะฮะพื้นผิวเหรียญเห็นไหมครับ ตามซอกหลืบด้านในนะฮะที่โอกาสที่จะสัมผัส นะกับการใช้งานน้อยนะครับ ยังมีเส้นสายฝนหลงเหลืออยู่เห็นไหมครับ นะครับ นี่คือลักษณะการดูนะครับ ลักษณะนะครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับคือน้ำหนักนะครับ คือน้ำหนักนะครับ น้ำหนักคือ15กรัมนะครับ15กรัมนะครับ เพื่อ สึกหรอก็ไม่เกิน 14.9 นะครับ 14.9 นะครับ เดี๋ยวมาดูรายการที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ รายการที่ประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ มีลักษณะแบบไหนนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูตัวอย่างเหรียญปกติธรรมดาของเหรียญรัชกาลที่9คือเหรียญ1บาทนะครับด้านหลังวัดพระแก้วนะครับ ปีพ.ศ. 2538 นะครับ ปีพ.ศ. 2538 ลักษณะ ด้านหน้าก็เป็นพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ บอกพระนามพระองค์ท่านนะครับอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ บอกคำว่ารัชกาลที่9อยู่ด้านขวามือนะครับ ด้านหลังนะฮะเป็นตราสัญลักษณ์วัดพระแก้วนะครับ บอกคำว่าประเทศไทยบอกปีพ.ศ.นะครับ บอกชนิดราคานะครับ นี่คือเหรียญปกตินะปกติทั่วไปยังไม่มีการเล่นหากันนะครับเหรียญลักษณะนี้นะครับ ยังไม่มีการเล่นหายังไม่มีราคานะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้อง FC นะครับไม่ว่าจะเป็นทางสุราษฎร์ธานีนะกระบี่สตูลนครศรีธรรมราชนะครับภูเก็ตนะฮะ ระยองจันทร์ตราดปราจีนบุรีเพชรบูรณ์สุโขทัยนะครับ บุรีรัมย์ศรีสะเกษนะครับ นะ พิจิตรกำแพงเพชรนะครับนะนครสวรรค์นะครับ นะ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยดีเสมอมานะครับ นี่คือเหรียญลักษณะที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ นี่คือเหรียญ1บาทรัชกาลที่9นะครับ ปีพ.ศ. 2538 นะครับ สังเกตดูพื้นผิวเหรียญนะครับในกลุ่มนักสะสมนะครับ จะเรียกกันว่า สายรุ้งนะครับเหรียญสายรุ้งนะครับนะ พื้นผิวเหรียญนะจะเป็นหลากสีนะครับ นะเป็นหลากสีนะ ครับเป็นประกายนะครับ พื้นผิวเหรียญก็มีเส้นสายฝนเช่นกันนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับถ้าพี่น้องนักสะสมนะพบเจอนะครับ นะพบเจอเรารับซื้อ นะสภาพสวยๆเราให้500 บาทนะครับ นะ เฉพาะปีพ.ศ. 2538 นะครับ นะ พบเจอก็ส่งรูปมาประเมินราคากันนะครับทางช่องทาง ID Line นะครับ ID Line ของเราก็คือ WUT นะครับ0826931711 นะครับนี่คือ ID Line นะครับ และการส่งรูปมาประเมินราคานะครับการส่งรูปมาประเมินราคานะครับ ให้ส่งมาในเวลา 8 โมงเช้านะครับ นะถึง 2 ทุ่มเท่านั้นนะครับ นะครับ ครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เช่นกันนะครับ จะเป็นหลากสีเป็นประกายนะครับเป็นประกายนะครับ เต็มทั้งพื้น เต็มทั้งเหรียญเลยนะครับเต็มทั้งเหรียญเลยนะครับ และพื้นผิวเหรียญนะครับเป็นเส้นสายฝนนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับ FC อีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพี่อุทิศนะครับ คุณพี่จักรพงศ์นะฮะคุณพี่สุคน คุณพี่โสภานะครับ คุณน้องวิไลลักษณ์นะครับ นะ คุณน้องสุกัญญานะครับ คุณน้องวิลาวันนะครับ คุณน้องคุณพี่พรรษานะครับคุณพี่พรรษานะครับ และ FC ที่ยังไม่ได้เอ่ยนามอีกหลายทุกท่านนะครับนะที่ไม่ได้เอ่ยนามอีกหลายทุกท่านนะครับ ขอขอบคุณไว้ณที่นี้นะครับ นี่คือเหรียญนะครับเหรียญ1บาทรัชกาลที่9นะครับ นะ ลักษณะในกลุ่มนักสะสมจะเรียกกันว่าเหรียญสายรุ้งนะครับ นะฮะ เรารับซื้อนะครับปีพศเดียวนะครับปีพศ2538นะครับ นะ สภาพสวยๆเราให้500 บาทนะครับ สภาพผ่านการใช้งานนะครับราคาก็ลดหย่อนลงมานะครับอยู่ที่สภาพผิวเหรียญนะครับ นะและสภาพของเหรียญนะครับ พูดถึงช่องนะครับช่องรุ่งเรือง Channel 2513นะครับ เราสร้างขึ้นมานะครับเพื่อ support นะครับพี่น้องนักสะสมนะครับ นะเอาไว้ให้พี่น้องนักสะสมไว้ฝากนะครับฝากเหรียญขายนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับคงฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับขอให้พี่น้องนักสะสมนะครับทุกท่านนะครับ จงประสบโชคดีมีความสุขนะฮะพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตและครอบครัวนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ ร่ำรวยเงินทองทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีครับ